คันที่จะมาแนะนำในวันนี้นะคะ เป็น Toyota Commuter ปี 2015 เกียร์ออโต้เครื่อง 3,000 สีเทาค่ะ คันนี้ก็เพิ่งแต่งเสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวพาชมกันเลยค่ะว่าคันนี้สวยน่าใช้แค่ไหนนะคะ นี่ค่ะด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นสเกิร์ตรอบคันค่ะ คันนี้เป็นป้ายฟ้าตั้งแต่แรกนะคะ ป้ายฟ้าเดิมเลยค่ะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ใหม่มาก พร้อมใช้เลยค่ะ นี่นะคะ รถเดิมๆเลยนะคะห้องเครื่องด้านหน้าค่ะ รอยซีลยางนะคะ รอยมาร์กยังอยู่ครบทุกจุดค่ะ นะคะ เพิ่งแต่งเสร็จใหม่เลยค่ะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ไม่เคยมีอุบัติเหตุค่ะ เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ชุดแต่งก็แน่นๆเช่นเคยค่ะ ตัวครอบกระจกมองข้างแบบมีไฟค่ะ มือจับนะคะ มือจับอลูมิเนียม ลงเป็นแม็กขอบ15ค่ะ แผงประตูหุ้มหนังทั้งสองด้านแบบมีไฟ สวยงามมาก ผ้าม่านชายคลุยอย่างหนาค่ะ มีผู้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องค่ะ ซุ้มล้อไม่มีรอยเลยนะคะ แผ่นพเลทใหม่มาก ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะคะ คุณลูกค้าฟังเสียงเครื่องยนต์ได้เลยค่ะ เสียงเครื่องดีมาก รอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่ชัดเจนครบทุกจุดเลยค่ะ คันนี้จะเป็นโทนสีโอโรสนะคะ เบาะจะเป็นสีลายผ้าไหมสีน้ำตาลลายผ้าไหมตัดกับสีฮุนไดค่ะ สวยงามมากนะคะ มีที่เท้าแขนนะคะ กล่องกลางเท้าแขน วางเก็บของอุปกรณ์ต่างๆได้นะคะ ที่วางแก้วค่ะ แบบมีไฟนะคะ ด้านบนก็จะเป็นแผงควบคุมระบบไฟ มีปุ่มปรับระดับไฟนะคะ อยู่ด้านบนค่ะ ปุ่มควบคุมอุณหภูมิแอร์ แล้วก็ปุ่มทีวีจอสไลด์ไฟฟ้าค่ะ ไฟด้านหน้านะคะ สวยงาม บันไดมีไฟค่ะ ใส่เป็นประตูดูดเท่านั้นนะคะ ปูพื้นใหม่นะคะ เป็นลายไม้ค่ะ คอนโซล อะคริลิกแบบใสครอบ power อยู่ด้านใน คอนโซลแข็งแรงมากนะคะ สามารถนั่งได้ค่ะ มีที่เก็บของนะคะ ภายในหุ้มหนังรอบคัน ประมาณรอบคันนะคะ นี่ค่ะเบาะโทนเบาะนะคะ สวยงามมากค่ะ เป็นลายผ้าไหมนะคะ ตัดกับ ครีมโอโรส เป็นเบาะปั้นทรงมิกกี้เมาส์3แถว9ที่นั่ง ไซส์ใหญ่นั่งสบายค่ะ นี่ค่ะ เป็น3แถวนะคะ สีสวยมากค่ะ เข้ากับภายในมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ หลังคา VIP แต่งใหม่ทั้งคัน เป็นลายอ่างแผ่นเดียวนะคะ มีไฟด้านนอกเป็นลายท้องฟ้าค่ะ ระบบไฟสามารถปรับเปลี่ยนสีได้นะคะ มีรีโมทให้ควบคุมค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่ไม่ชอบระบบไฟเยอะๆนะคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะ ทีวีนะคะ จอสไลด์ไฟฟ้า 24 นิ้ว มีลำโพงกลาง ลำโพงแหลมค่ะ เพิ่มความคมชัดให้กับระบบเสียงนะคะ กล่องกลางนะคะ แบบเท้าแขนสองข้างค่ะ เป็นแบบมีไฟวางแก้วน้ำนะคะ อุปกรณ์ต่างๆได้ นี่ค่ะเกียร์ออโต้ เราลงเป็นเครื่องเล่นนะคะ รองรับระบบ Android เชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ได้ จอขนาด 10 นิ้วเลยค่ะ เราลงเป็นไซส์ใหญ่นะคะ จอใหญ่ ดูกันแบบชัดๆกันเลยค่ะ เหมาะมากนะคะที่จะ ใช้ในครอบครัวหรือว่ารับจ้างนะคะ เดี๋ยวพาชมโดยรอบค่ะ นี่ค่ะใส่มือจับอลูมิเนียมให้แล้ว สเกิร์ตรอบคันค่ะ สเกิร์ตด้านหลังก็จะเป็นสเกิร์ตแบบมีไฟนะคะ มีนี่ค่ะ มีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ มีกล้องหน้ากล้องหลังให้เรียบร้อยค่ะ ด้านหลังก็จะมีพื้นที่ในการวางสัมภาระนะคะ ลงเป็นตู้ซับอะคริลิกดอก 10 นิ้ว เตะครอบลำโพงซ้ายขวาค่ะ แอร์ไมโครบัสใหม่นะคะ ซาวหลังค่ะ อันนี้เป็นระบบไฟจากด้านหลังนะคะ สวยงามค่ะ ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่มีเครดิตนะคะ ใช้เงินไม่เยอะนะคะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ จะมีลงรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะคะ คุณลูกค้าคลิกที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ นี่นะคะ แผงประตู หุ้มหนังค่ะ แม็กสวยงามค่ะ รถเดิมๆเลยนะคะ สภาพดีมากนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ตอนนี้ก็ มีไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ สนใจทักทายกันมาได้ค่ะพวงมาลัยใหม่มากนะคะ การใช้งานนะคะ อยู่ประมาณ130,000ค่ะ คันนี้ก็เน้นเรียบหรูค่ะ ต้องการรูปเพิ่มเติมนะคะ คลิกที่ไลน์ลิงก์อัตโนมัติได้เลยค่ะ เดี๋ยวส่งรูปพร้อมรายละเอียดให้นะคะ